คนต่อไปเชิญค่ะ
สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออัตพลแก้วงามครับผมเจ๊
โอ้สมัครงานอาธพลแก้วงามใช่ไหมคะ
ครับ
เคยทำงานที่ไหนมามั่งคะ
ก็เกี่ยวกับร้านรถมอไซค์อย่างนี้แหละครับเจ๊ที่ผ่านมาใช่ใช่ครับใช่ครับ
อุ้ยเคยอยู่ร้านรถมอเตอร์ไซค์ด้วย เป็นยังไงอ่ะไหนบอกข้อดีของเราหน่อย
ข้อดีของผมเหรอเจ๊
ค่ะ
เดือนเดือนหนึ่งนี่ผมขายไปได้ร้อยผมขายไปได้100 คันนะเจ๊ ไม่ได้ขายอย่างเดียวนะผมทำทุกอย่างเลย
โอ้โหสุดยอด
รับรถรับลูกค้าคิด rate รายละเอียดผมทำได้หมดครับผม
สุดยอดอ่ะข้อเสียของเราเป็นไงบ้าง
เออข้อเสียของผมนะเจ๊ บางทีผมก็ชอบพูดไปเรื่อยพูดโกหกพูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ
เข้าใจแล้วแล้วออกจากงานเก่าเพราะอะไรคะ
อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เจ๊
ไหนเล่าดิ
ผมไม่ได้นี่นะ
อ่ะเล่าสิ
จากงานเก่าผมเนี่ยนะบางทีผมนั่งวัดยงวัดยังเนี่ยเจ๊เก่าคนเก่าเนี่ยนะ
เออเจ๊เก่านะเป็นยังไง
เรียกไปเลย
ทำไร
ไปทำคอนเทนต์ทำคลิปทำอะไรเงี้ยเขาก็แต่งตัวสวยเขาให้เรียกผมไปยืนอยู่ข้างๆเฉยๆเงี้ยทำหน้าอื่นๆใช่ มันเสียงานเสียการผมมาคิดแล้วอ่ะ
อยู่ไม่ไหว
ใช่เจ๊
ไม่ไหวแค่นั้นนะเนาะอยู่ไม่ไหวใช่ไหม
ใช่เจ๊เชื่อไหม วันวันหนึ่งเนี่ยครึ่งวันเช้านี่ผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยพาผมเดินวนถ่ายถ่ายทั้งร้านถ่ายรถถ่ายนู่นถ่ายนี่ทั้งร้านผมถึงออกมาเนี่ยไม่ได้อะไรเลยแล้วสรุปเจ๊จะรับผมไหมเนี่ย
เดี๋ยวถ้ายังไงก็เดี๋ยวจะติดต่อไปนะอรรถพลนะ
ครับเจ๊ครับ